โอ้มาอีกคันแล้วครับ เพิ่งขายไปสองคันครับนี่ไปเอามาอีกแล้ว โอ้ซื้อง่ายขายคล่องจริงๆครับ ทีมงานตัวหนึ่ง คันนี้จะเป็น Mark T ครับ โอ้ช่วงล่าง ช่วงล่างนี่ปึ๊กๆเลยครับนี่ นี่จะแปลงเป็น roller แล้วครับ อู้โซ่หนา อืด ของดีโทหนึ่ง รังกาทองพัฒนา นี่ครับมาถึงยังไม่ได้เอาลงจากรถเลยครับ น่าจะมาถึงเมื่อคืนครับ โอ้เสาหลักของบ้าน สวยงามสวยงาม รุ่นยอดฮิตครับ Mark ทู Mark T ใช้งานซ่อมง่ายครับ ไม่ค่อยจุกจิกปัญหาเรื่องไฟฟ้า นี่ ได้หัวเก๋งมาอีก <laughs> โอ้ เข้าใจสรรหาครับเสียติน ของดีราคาถูก นี่ใหม่ๆเลยครับเหลืองๆเลย นี่ ล้อนำโซ่เหลืองๆ ส่วน roller หายตัวหนึ่ง เป็นบางคันก็ขายไปตามสภาพนะครับบางคันก็เอามาเก็บงานหน่อย รุ่นยอดฮิต โอ้ฝั่งนี้มีดามแล้วครับ ฝั่งนี้มีดามแล้ว ฝั่งนี้จะเป็น ร้อยสี่ ร้อยสี่ Super เอ็ก เอ็ม จะดามแบบนี้ครับ โอ้ roller หายอีกสอง สาม ฝั่งนี้ roller หายสาม ส่วนราคานี่ ต้องถามเสียตินครับ คันนี้น่าจะไม่แรงครับราคา ราคาน่าจะไม่แรง น่าจะจับต้องได้ โอเคครับ สวัสดีครับ